สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ และ Advice มากกว่าที่คุณคิด
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขณะนี้ท่านกำลังรับชม OverclockZone ที วี นะครับ
ครับ
อยู่กับดีเจ ดีเจอะไรฮะวันนี้
ไข่เค็ม
นะ
อ้าวเขาไม่ได้ยินแล้วฮะตอนนี้
เชลไข่เค็ม
ใส่เบ้าอยู่
ครับ ครับผมอยู่กับผมนัทมิสเตอรี่ครับผม
ครับผมอุ้ยฮะผมอุ้ยผมอุ้ยผมอุ้ยครับ
ครับนายไอซ์ฮะ แย่งกันทำไม
ครับ
อุ้ยครับชื่ออุ้ยชื่อครับครับ
ฮะฮะ นะฮะก็เจอพวกเราทุกวันอาทิตย์
เละเทะ
นี่
วันนี้มาแบบงงๆ
มันนี่มันมาแบบดิดดิด ครับครับ
ดีดด้วยเว้ย
มันจะเป็นช่วงช่วงฉากใช่แล้วล่ะ
อ๋อ เออ
อ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยช้าว่ะ
ไวเว้ย
เรากำลังจะแตะเลยอ่ะเออ
อืม
อ่ะ
อ่ะ
อ่ะนะครับก็เล่าข่าวกันเลยดีกว่า
ฮะ
นะฮะก็เป็นเรื่องราวของทาง Microsoft ตอนนี้เนี่ย Microsoft เขาร่วมมือกับ Real Madrid ถามว่าเขาทำอะไรเขาไปสนับสนุนเกี่ยวกับด้านเทคโนโลยีเกี่ยวกับเรื่องราวของ
ทำอะไรพี่
IT ในสโมสรแห่งนี้
อ่า
นะครับเขาก็
อืม
แถลงการร่วมกันที่สนามที
สุภาชราใส
่ เขาย้ายมานี่และไทยญี่ปุ่นดินแดงไอ้บ้า
อ๋อ
เป็นสนามซานติอาโกเบอร์นาบิว
เล่นกันให้พอเลย
เฮ้ย
ครับ
เอากันให้พอเลย
เออเขาก็บอกว่าเขา
เขา
จับมือ
จับมือด้วย ถ้าจับมืออืม
ทำเทคโนโลยีร่วมกันเป็นสัญญาในเวลาสี่ปี
โอ้
ซึ่ง Microsoft เนี่ยเขาจะทำอุปกรณ์ที่ อ่าไม่ใช่ทำอุปกรณ์เนี่ยเอาเอาอุปกรณ์ที่ Microsoft มี
สี่ปี
นะครับมาใช้งานร่วมกับสโมสรด้านเทคโนโลยีต่างๆไม่ว่า
อืม
สี่ปีนี่เท่ากับวาระของรัฐบาลชุดหนึ่งเลยนะแต่ของเขาคงจะอยู่ครบอ่ะ
จะเป็น ครับ ครับ
ของเรานี่ไม่เคยอยู่ครบสักที ดึงมายังไง
เออ นั่นน่ะสินะครับเขาก็จะเอาพวกอุปกรณ์อย่าง Surface Pro ของทาง Microsoft
อืม
แล้วก็บริการต่างๆนะครับ
ไอพง iPad นะ
ไม่ว่าจะเป็น Power อ่าอะไรนะ Power บี แอล for Office สามหกห้า Office สามหกห้า ตอนนี้กำลังดังเลย
อืมเดี๋ยวว่ากันฮะ
นะครับ ใช่เพื่อเอาไปใช้ในการเปรียบเทียบสถิติของผู้เล่น สถิติในด้านต่างๆก็คือง่ายๆเอาอุปกรณ์
อื ม
Computer ไปให้เขาใช้แค่นั้นเองแหละ
อืม
นะฮะแล้วก็ของพวกนี้ก็จะไปอยู่ในมือของโค้ชหรือผู้เกี่ยวข้องในทีม
นะ อ่า
ในการคำนวณในการเซตค่าต่างๆนะครับก็
ครับ
โดยเฉพาะเทคโนโลยีคลาวด์เทคโนโลยีคลาวด์ไอคลาวด์ก็คือ
คลาว
พื้นที่ออนไลน์
อ่า
พื้นที่เก็บข้อมูลออนไลน์ที่ Microsoft เนี่ยจะมีไว้ให้แฟนๆของสโมสรด้วยถ้าเกิด
โอ้
อืม
ว่าคุณต้องการดู รายละเอียดต่างๆที่เกี่ยวกับสโมสรเนี่ยคุณสามารถเข้าไปในคลาวด์ตรงนี้ได้ด้วยนะครับรวมไปถึงอาอาจจะมีถ่ายทอดสดด้วย
ดูได้เลย เฮ้ย
ผ่านทางคลาวด์ตัวนี้อันนี้ก็ ต้องรอดูในอนาคตว่ามันจะจะขนาดไหน
เจ๋วนะ
นะครับก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องดีที่ไอทีตอนนี้ไปจับมือกับกีฬา
อื
ประมาณนั้นอืมนะครับ
ม
จริงๆมันเรื่องของกีฬาก็ใช้
พูดนี้อยู่แล้ว
ใช้อุปกรณ์ไอทีมานานมากแล้วแหละ
ใช่ใช่
มานานมาก
แต่อาจจะไม่จริงจังไม่จริง
ใช่
ไม่เต็มตัว
ใช่ใช่มันก็จะมีซอฟต์แวร์หลายๆอย่างที่ไว้ไว้ในในในการกีฬา
อืม ใช่มันจำเป็นนะ
นะครับอืม
พวก Nike Adidas ทำมาเยอะ
ใช่ใช่
พวกแอปพลิเคชันเวลาวิ่งอะ
ถูกต้องถูกต้อง
ครับ
เวลาวิ่งเวลาปั่นจักรยานเวลาเดินอะไรพวกเนี้ยวัดคลื่นหัวใจวัดระยะ
อ่าใช่ใช่
อืม
ใช่ใช่
ทาง
ครับ
ครับ
นะ
โอเค
โอเคก็เนี่ยเอามาฝากสำหรับแฟนๆของบาร์เซโลนา
ครับ
Real Madrid
อ๋อ Real Madrid อ่ะอ่าประมาณนั้น
อืม ครับ
อ่ะต่อไปเลยฮะ
โอเคโหมันทะไก่โอ้โหใช่แล้วล่ะ
ครับ
เป็นข่าวของ Facebook ครับเปิดตัวแอปใหม่สำหรับคนที่ชอบแชทแบบกลุ่มโดยเฉพาะ
ครับ
แอปใหม่ที่ว่ามีชื่อว่า Groups นั่นเองนะฮะ ซึ่งจะเน้นสำหรับการคุยแบบกลุ่มโดยเฉพาะโดยจะเป็นแอปที่แยกมาจาก Messenger อีกทีหนึ่งซึ่งแอปนี้เนี่ยจะทำให้ผู้ใช้เนี่ย
เสียสมาธิ
เข้าถึงการคุยแบบกลุ่มได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม
แค่ไม่พูดอะไรมันก็เสียสมาธิ
สาเหตุที่ทาง Facebook เปิดตัวแอปนี้ขึ้นมาเป็นเพราะว่า
ใช่เลยแหละ
ผู้ใช้ Facebook เนี่ย
ลำพังตัวมันเองก็แย่แล้ว
ที่นิยมคุยแบบกลุ่มนั้นตอนนี้มีถึงเจ็ดร้อยล้านคนทั่วโลกกันแล้วทีเดียวตอนนี้
เนี่ยอ่านไปหัวเราะไป
แต่แอปนี้เนี่ยทาง Facebook ไม่ได้บังคับให้ผู้ใช้ต้องดาวน์โหลดเหมือนกับแอป Messenger ที่ผ่านมาครับ
ครับ
ถ้าผู้ใช้เนี่ยที่เคยชินกับการคุยแบบกลุ่มใน Messenger แล้วก็ไม่จำเป็นต้องดาวน์โหลดแอป
อืม
Groups มาใช้งานก็ได้
ครับมี S ด้วย
ใช่ มี S เนี่ย
คือตอนนี้มันมีกลุ่มค่อนข้างที่จะเยอะใน Facebook
ใช่ใช่
แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะเข้ากลุ่มบางคนเนี่ยอยู่ในหลายๆกลุ่ม
ใช่ มันจะ
จะหากลุ่มมันต้องคลิกหลายครั้งอย่างที่เขาบอกไปเขายากเขาก็มีไอแอปตัวนี้เข้ามาเลย
ใช่เข้ายาก ใช่มันจะหล่อลื่น
วิ่งเข้าไปที่กลุ่มเลยแค่นั้นเองไม่มีอะไรมาก
ครับ ฮะ อืม
นะครับกลุ่ม เกี่ยวกับ ไอ ที ในบ้านเราก็ก็ค่อนข้างเยอะ
เช่นเช่นอย่างเช่นอย่างเช่น
อย่างเช่นอ่า Overclock Zone Society ก็มี
ว่าแล้ว
นะครับแล้วก็
มีแล้วมีอีกด้วยฮะจะบอกให้
ลืมเลยอ่ะ
ย้ำกันอยู่นั่นนะเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิดกัน
เยอะๆนะครับ ดังๆก็โอ้มีเยอะเลยแหละเว็บต่างๆก็จะมีกลุ่มนะครับหมาย
ครับ มีอยู่แล้ว
อ่า
ถึงเว็บอ่าเพื่อนบ้านเราที่เป็นวงการ ไอ ที เนี่ยก็จะมีกลุ่มนะครับ
เว็บเพื่อนบ้านเยอะบางทีก็ไม่อยากจะเป็นเพื่อนบ้านด้วยฮะก็เรียกเว็บเพื่อนบ้าน
ครับ
ครับนะฮะเออ
บางทีก็ข้างหลังนี่จะฆ่ากันอยู่แล้ว นะฮะข้างหน้านี่โอ้ยสวัสดีครับเป็นไงบ้างพอรับหลังมึงมึงมึง
อ่า ใช่ไหม
ไม่เยอะ
เนี่ยเนี่ยเรื่องคุณไอซ์พูดนี่
เรื่องจริง
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะมีเรื่องราวพิเศษ ทำเป็นเทปมาให้คุณดูเลย
เฮ้ย
เร็วๆนี้ อ่าอ่ะ
เรื่องอะไรวะ
ไม่รู้เลย <laughs> เออ
อ่ะ
อ่ะอ่ะแล้วใครเนี่ย
วันนี้ไม่อ่านแล้วอ่านอย่างเดียว
เรียงตามลำดับไข่ดิ
ครับโอ้โหถือ
โอ้ยสบายเลยเนี่ย
หลังสุดใหญ่สุดไง ไข่ใหญ่อย่างเดียว
ครับ
อ่ะเมื่อกี้มีสาอ่า Office สามร้อยหกสิบห้า
ครับ
ฮะ
นะครับก็เป็นเหมือนกับว่าซอฟต์แวร์หลักๆนะครับแต่รองลงมาฮะมันจะมีอีกซอฟต์แวร์ย่อยลงมาก็คือเป็น Office สามร้อยหกสิบห้า Video
ครับ
แน่นอนฮะชื่อมันบอกว่าวิดีโอ
อืม
การใช้งานหลักๆเลย
อืม
นะครับของซอฟต์แวร์ตัวนี้
อืม
ครับ
นะครับทาง Microsoft นะฮะเขาบอกว่าเป็นการที่ให้ให้ซอฟต์แวร์ตัวนี้เข้าไปอยู่ในองค์กรสถานศึกษา
อืม
อืม
นะครับหรือว่าหน่วยงานต่างๆที่อยากจะใช้บริการในการแชร์วิดีโอ
ครับ
ภายในเท่านั้น
อืม อืมอืมอืม
นะครับสมมุติว่าเนี่ยเราอยู่กันสามคน
อืม
อยากจะแชร์วิดีโออันเนี้ยที่เป็นความลับก็ตั้งกลุ่มขึ้นมาว่าทีวีทีวีทีม
อืม อืม
นะฮะก็ส่งกันดูสามคนซึ่ง
<laughs> เมื่อเช้าเพิ่งส่งไป
ไฟล์วิดีโอ ครับเหมือนคลิปโป๊จะส่งดูกันอย่างเงี้ยฮะคลิปงานงานหนึ่งอยากจะดูแค่สามคนก็ใส่
อืมอืม อืม
อืม
pass แล้วก็บอกว่าเฮ้ย pass วิดีโอตัวเนี้ย
อ่านไว้ไว
อย่างนี้นะเอออันนี้คือการบริการของ Office สามร้อยสิบห้า Video
ครับ
ฮะ
นะครับตอนนี้ฮะมีเริ่มให้ลองใช้กันบ้างแล้วครับเป็นแบบ first release
ครับ
นะครับก็จริงๆแบบเต็มรูปแบบเนี่ยจะออกมาใช้ปีหน้า
อืม
ครับ
แล้วเขาบอกว่าการใช้งานแบบนี้จะมีความสำคัญเหมือนกับว่ามันปลอดภัย
อืม อืมอืม
อืม
ครับไม่ใช่ว่านึกอยากจะแชร์ผ่านไลน์ก็ไปแล้วดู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 ไปเลย
อืม ใช่ใช่มันมันมันไม่มีไม่มีขอบเขต
ใช่ปลอดภัย อ่า
อันนี้มีขอบเขตคุณสามารถตั้งได้
อืม อืม
คุณมีแอดมินได้
ใช่
นะครับแอดมินจะปลดล็อกให้ใครดูจะเป็นสาธารณะไหมจะเป็น
อืม
private ขนาดไหนของกลุ่มไหนกลุ่มไหนก็ตั้งได้
อืม
ดีเนาะ
ครับก็รอติดตามครับผมว่ามีประโยชน์มากครับ
ครับ อันนี้มันเป็น เป็น มันเป็น อ่า ออฟฟิศ
เหมือนยังไม่จบอ่ะ
สามหกห้า วิดีโอสำหรับองค์กร
ครับ
ครับ
ก็คือเหมือนเนี่ยมันอย่างเนื้อข่าวก็บอกว่าสมมติว่ามีพนักงานใหม่อยากแนะนำตัวก็
อ่า
อ๋อ
ทุกคนก็ได้ดูกันทั้งออฟฟิศอะไรประมาณ
เฮ้ยวันนี้
อืม
นี้
มีพนักงานมาใหม่ตึ้ง
อ่า
โอ้โห
หรือมีเรื่องราวอะไรที่ ซี อี โอ ใหญ่หรือหัวหน้าแผนกต้องการจะสั่งงานหรืออะไรเงี้ยมันก็
สั่งมา
อืมอืม
ผ่านวิดีโอได้แทนที่จะใช้เมลหรือ
ใช่
ใช่
อื่นๆนะครับ
อืม
มันก็เป็นวิดีโอ
ก็ดี
ก็ดีฮะองค์กรเราก็น่าใช้นะ
ใช่
พูดถึง
ครับ
ใช้ทำอะไร
นั่นน่ะสิ เออ อ๋อไม่มีอ่ะแล้วเหรอ ไม่มีนะ
ไม่มี
ไม่มีนะ
อืม
อ่ะ
เออ เรื่องราวต่อมาเป็นเรื่องราวของโนเกีย
อ่า โนเกีย
ใช่นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็ได้ทราบกันแล้วว่าโนเกียเนี่ยถูกทาง Microsoft ซื้อไป
ใช่
นะครับ แต่แต่เขายังมีการเปิดตัว Product
ของเขาเอง
อยู่ที่เป็นเป็นโนเกียอยู่
อืม
อืม คือส่วนที่เขาเปิดตัวเนี่ยมันเป็นส่วนที่ Microsoft เนี่ยไม่สามารถซื้อไปได้หรือเขาไม่ได้ขายให้ Microsoft นั่นแหละ
อืม
ง่ายๆก็คือเขาเขาทำมาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็เขาเปิดตัวเป็นทางการแล้ว
ครับ
นั่นก็คือแท็บเล็ต เป็นแท็บเล็ตตัวแรกของทางโนเกีย แล้วก็ที่สำคัญรันบนระบบปฏิบัติการ
อ่า
Android อื
Android
อื
ม อ่า
ม
แจ๋วไหมล่ะ เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยเขาไม่ค่อยทำไม่ทำแท็บเล็ตที่เป็น
อืม
Android มาก่อน
ใช่
อาจจะมีมือถืออยู่รุ่นหนึ่ง
ครับ
จำชื่อไม่ได้แล้วโนเกีย
ที่เป็นเกมงูอ่ะ
อันนั้นสามสามหนึ่งศูนย์นั่นดิ
อืม
ตัวเนี้ยชื่อว่า Nokia เอ็น วัน
เอ็น วัน
เอ็น วันมินิ
อ่าใช่ ไม่ใช่
เอา เอ็น วัน ธรรมดา
เอ็น วัน นะครับ เป็นแท็บเล็ตที่รันบน Android อย่างที่ผมบอกไปนะครับ
ครับ
แล้วก็รูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยบางประมาณ หกจุดเก้า มิลลิเมตร
ครับ
ว้าว
ใช้วัสดุที่เป็นอลูมิเนียม
อือหือ
นะครับ แล้วก็เขาว่ากันว่าเป็นแท็บเล็ตรุ่นแรกเนี่ยที่ใช้พอร์ตเชื่อมต่อ ยู เอส บี Type C
โอ้
ที่คุณไอซ์เคยได้เล่าข่าวเมื่อเมื่อเมื่อนานมาแล้ว
หลายเดือนแล้ว
เมื่อ แล้ว
ใช่นะครับ ซึ่งพอร์ตตัวนี้แน่นอนว่ามันเสียบได้ทั้งสองด้านนะครับ สเปครวมๆอ่ะ หน้าจอเนี่ยขนาด เจ็ดจุดเก้า นิ้วนะครับ
ครับโห
แล้วก็ ซี พี ยู เป็น Atom แซด สามห้าแปดศูนย์ นะครับ Android ห้าจุดศูนย์
ฮะ
Lollipop
ครับ
อืม หน่วยความจำภายใน สามสิบสอง กิก นะครับ
ฮะ
ไม่สามารถเพิ่มได้ แรม สองกิก
โอ้
กล้องหลัง แปด กิก กล้องหน้า ห้า กิก
อื
นะครับ
ม
แบตเตอรี่ ห้าพันสามร้อย มิลลิแอมป์นะครับราคาตีเป็นเงินไทยเลยนะประมาณ
อือหือ อ่า
แปดพัน แต่ว่าจะเริ่มขายในประเทศจีนก่อน
ครับ
อืม ก็ถือว่าเป็นตัวแรกของทางโนเกียที่ทำแท็บเล็ตออกมาแล้วก็รันบน Android
ครับ
ถ้าใครได้เห็นภาพคร่าวๆ มันก็จะขาย ขาย ไม่ใช่ขายสิ คล้ายกับแท็บเล็ตชื่อดังก้องโลก ยี่ห้อผลไม้ เอาง่ายๆ
อ๋อ
อืม ลองดูกัน
เชอรี่
ครับ อืม อ่ะ
ข่าวต่อไปครับเป็นข่าวเกี่ยวกับ Apple
ครับ
ออกการอัปเดต iOS แปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง แล้ววันนี้ฮะ
ครับ
โดยในเวอร์ชันนี้เป็นการแก้บั๊กเล็กๆน้อยๆเท่านั้น
อืม
ที่ไม่มีฟีเจอร์ใหม่เข้ามาแต่อย่างใด
อืม อืม อืม
หลักๆเนี่ยจะมาช่วยเพิ่มความเสถียรและความเร็วในการใช้งานบน iPhone สี่ เอส กับ iPad สอง นั่นเอง
อื
และที่รองลงมาก็จะมาช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับระบบต่างๆของผู้ใช้
ม
iOS ทุกรุ่น
อืม
ซึ่งรุ่นที่สามารถอัปเดตได้มีได้นั้นมีดังนี้
อืม
iPhone หก iPhone 6 Plus
ครับ
ห้า เอส ห้า ซี ห้า และ สี่ เอส
ครับ
iPad Air iPad Gen สาม และ สี่
อืม
iPad สอง iPad mini และ mini Retina iPad
อืม อืม
iPod
อืม
Touch Gen ห้า ครับ
ตัวสุดท้าย
โดยเฟิร์มแวร์ตัวนี้มากับขนาดที่ขนาดที่ไม่ใหญ่มาก
อืม ครับ
ประมาณ หกสิบสี่ เมกะไบต์เท่านั้นเอง
ครับผม
ครับ
อืม
แค่นี้
อืม
ก็สาวก iPhone ก็อัปเดตได้ บางคนที่อัพเป็น
ใช่
แปดจุด เอ่อ อะไรก็แล้วแต่แล้วมีปัญหานู่นนี่นั่น
ที่ก่อนหน้านี้ อืม
อันนี้เขาก็แก้ แก้บั๊กมาให้แล้ว
ใช่
ครับ อืม ทีนี้ข่าวต่อไป
อืม
ครับ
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 อืม
อืม
อ๋อผมนะฮะ อ่ะ
<laughs> ยัง ยัง
มีข่าวมาฝากครับเล็กๆน้อยๆยังไม่รู้ตัว
ยัง อืมยัง
ยังไม่วางอีก
อีก ยังไม่เลิกนะฮะ อ่ะก็เป็นข่าวของสำหรับสาวกคนในการทำงาน
ครับ
นะครับอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ทันเริ่มอะไรอย่างงี้นะ คนที่ชอบทำงาน
จะปิดท่าเดียว
นะฮะในการ
คนไม่ชอบทำงานนะ
ก็อยู่บ้านไป
ก็อยู่บ้านไป
เออ เออช่างมัน คนที่มีงานมีอาชีพที่เจาะมีงานมีการทำ
มีงานมีการทำ
โชคดีนะ
ก็จะมีอะไรกิน
อืมมีอะไรกันนะทีเนี้ย
เออ
ไม่ต้องเล่าแล้ว
ไปเลย อ่ะ มาฟังกันจริงๆจัง ใครที่กำลังอยู่ในวงการการตัดต่อ การประมวลผลในเรื่องของกราฟิกนะครับไม่ว่าจะเป็นวิดีโอนู่นนี่นั่นต่างๆ
อืม ครับ
เปิดตัวใหม่แล้วครับ จากทางค่าย NVIDIA นะครับสำหรับก๊าซ Tesla
ครับ
ก็เปิดตัวใหม่ครับ จากทาง NVIDIA นั่นเองครับ ก็คือ
ฮะ
Tesla K แปดสิบ
อืม
นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้มีไปก็คือเป็นตัว K อ่า Tesla K สี่สิบ หรือว่าเค
ครับ
สี่สิบ นั่นเอง
อืม
นะฮะเขาบอกว่าความแรงของ
ครับผม
เค แปดสิบ นั้นนะฮะ แรงกว่า เค สี่สิบ ถึง สอง เท่านะครับ เอาสเปคก่อนละกันนะครับ
ครับ
ในเรื่องของตัว จี พี ยู ครับ เป็น Kepler จี เค สองหนึ่งศูนย์
ครับ
อืม
เป็น Dual Chip Dual จี พี ยู RAM ฮะ ยังเป็น จี ดี ดี อาร์ ห้า เหมือนเดิมครับแต่ว่าไซส์ของมันครับ
ครับ
รวมกันในการ์ดตัวนี้คือ ยี่สิบสี่ กิก CUDA core มหาศาล สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบสอง core นะครับ แล้วก็ ดี พี ครับ หรือว่าค่า Double Precision ก็คือ สองจุดเก้า teraflop นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเทียบกับตัว เค สี่สิบ แล้วเนี่ย ดี พี ของตัว เค สี่สิบ อยู่ที่ หนึ่งจุดหก teraflop เท่านั้นเอง
ครับ
นะครับ แต่ เค แปดสิบ เนี่ยปาเข้าไป สองจุดเก้าหนึ่ง teraflop
อืม
ถ้าจะพูดถึงความแรงแล้ว
ครับ
นะครับสำหรับการ์ดตระกูล Tesla
อืม
ตัวผมเองนั้นไม่เคยได้จับ ไม่เคยได้ลองนะครับ แต่ก็เห็นแต่ก็รู้สเปคมาตลอดนะครับ
อืม
บางคนสงสัยว่า
อืม
เฮ้ยทำไมการ์ด Tesla ไม่มีพอร์ต output
หลายคนสงสัย
ครับ
นะครับ หลายคนสงสัยว่าทำไมการ์ด Tesla ไม่มีพอร์ต output
ครับ
ครับ
นะครับ ซึ่ง output เนี่ยอยู่ตรงนี้ อ๋อไม่ใช่ไอ้นั่นก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะฮะ
อืม
ซึ่งการเอาอ่า output ของการ์ด Tesla เนี่ยจะไม่มี
ครับ
นะครับ เพราะว่าการ์ด Tesla จะเอาไว้ประมวลผลอย่างเดียว
ครับผม
จะต้องใส่ output จาก onboard หรือว่าการ์ดจออีกตัวหนึ่ง
อืม อ่า
นะครับ Tesla เอาไว้ประมวลล้วนๆนะครับ
อืม
เดี๋ยวนี้เนี่ยกราฟิกนะครับหรือแอนิเมชัน
อืม
อะไรต่างๆ ตอนนี้มันค่อนข้างที่จะโหดร้ายพอสมควร
ครับ
นะฮะต้องใช้สเปคที่สูงแบบนี้
ครับ
นะฮะ
ครับผมครับ
ก็ถือว่าน่ารักนะฮะ
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
คิ้วนี่คมกริบนะฮะ
อื
เออแล้วโอ้คิ้วแล้วกำแพงเมืองจีน
ม
โอ้โหคิ้วหกมิติ
พวกไม่ได้ปิดหน้าจอไว้ไงเปิด
อืม
Facebook ทิ้งไว้
ครับ
อืม
ส่องสิครับ
เพื่อนเพื่อนทั้งนั้นไม่เพื่อนก็น้อง
ครับอืมน้องนุ่งอะดิ
อืม
โหน้องไม่นุ่งนี่เหนื่อย
อ่ะเรื่องต่อมานะครับ
นี่ นี่ไม่เหนื่อยหรอกเพราะนี่ไม่ยุ่ง
อื
อืมที่สอง
ม อืม
มีลูกมีเมียกันแล้วทั้งนั้น
อืม เฮ้ย
อืมอย่าพลาดมันนะ
อ่ะเป็นเรื่องราวของโทรศัพท์ iPhone หก หรือ iPhone หก นั่นเองนะครับตอนนี้เนี่ยใช่
นี่ฟูซิก
yes
ครับครับ
yeah yes I speak English and
เออแค่เรามาฟังกันนะไม่ใช่ปะ
<laughs> นะครับมีคนออกมาพูดถึงเรื่องราวของการใช้งานกล้อง
กล้อง
ครับของ iPhone หก
ครับที่
Plus หก Plus นี่เมื่อกี้เมื่อกี้ลืมพูดคำว่า
ครับ
Plus ไป
พลัดพลัดตัวพลัดนะ
นะครับแล้วก็เล่าแบบรวดรวดเร็วเลยนะนะครับตอนนี้ก็มีมีคนใช้
พลัด
iPhone 6 Plus นะครับ เออมันดีดอะไรมาวะวันนี้
อืม
คนออกมาเล่าว่าตอนนี้เนี่ยมันมีปัญหาเรื่องของการถ่ายรูป
อืม
ถ้าเกิดว่าถ่ายที่อะไรที่มันเป็นแบบเคลื่อนไหวเคลื่อนไหวเนี่ยมันจะจับโฟกัสไม่ได้
อ๋อ
มีปัญหาอยู่
อืม
และตาคนนี้เนี่ยเขาก็เอาเครื่องเนี่ยไปถ่ายเหมือนกับถ่าย ถ่ายในน้ำอ่ะที่มันแบบ
กระเพื่อมกระเพื่อม
ไม่ใช่ลงไปในน้ำนะ
ปล่อยผิวน้ำอ่ะ
ถ่ายพื้นน้ำเออผิวน้ำ
เอ้า
เออ ข่าวไม่ได้มีอะไรมากหรอก
เห็นว่าข่าวน้อยวันนี้
คนที่เขาใช้ iPhone 6 Plus ก็ออกมาบอกว่าถ่ายรูปแล้วจับโฟกัสไม่ได้แค่นั้นเอง
ถ่ายภาพถ่ายวิดีโอ
เออแล้วเขาก็เอาเครื่องของเขาเนี่ยไปถ่ายบนเหมือนบนผิวน้ำที่มันแบบมีคลื่นนิดนึงอ่ะ
ที่มีลูกออสอยู่
อ่า มันถ่ายไม่ได้ แค่นี้แหละ แล้วเขาก็เอาไป reboot ใหม่ เอาไป reset ใหม่อะไรใหม่
ลองแล้วทำทุกวิถีทางแล้ว
ทำทุกอย่างแล้ว
กลับมาเหมือนเดิมปุ๊บ
ก็ยังเหมือนเดิม
แล้วยังถ่ายรูปออนไม่ติดอยู่เหมือนเดิม
ใช่ อันนี้ก็เป็นฟีเจอร์ใหม่นะครับ <laughs> ที่เราจะพูดให้ฟังนะครับว่าสำหรับคนที่ใช้
ครับ
iPhone 6 Plus
อืม
จะจับโฟกัสไม่ได้ ก็ลองกันดูใครใช้ iPhone 6 Plus ไปถ่ายปลาคาร์ฟตามบ่อดูดิว่ามันจะกดติดไหม
อืม ได้ไหม
หรือถ่ายรถ หรือถ่ายอะไรที่มันเคลื่อนไหวดูว่าโฟกัสมันจะจับได้ไหมแค่นั้นเอง
อืม
เคลื่อนไหวโฟกัสได้ไหม
อืม
อืม
อ่า โอเค
ครับ
นะครับ ก็หมดแล้วข่าว
หมด
เรียบร้อย
ยิง อ่ะ สุดท้ายนะครับ ก็ฝากกันนิดนึงสำหรับคนที่อยู่ใน Society ของ Overclock Zone หรือเล่นอยู่ในเว็บบอร์ด
อืม
สำหรับคนที่ต้องการจะ Verify Member ตอนนี้
เปิดแล้วฮะ
ห่างหายไปนาน แล้วก็ อ่า เราจะทำการ Verify กันแล้ว เร็วๆนี้นะครับ ติดตามได้ที่หน้าเว็บไซต์ของเรา หน้าแฟนเพจของเรา
ครับ
นะครับ ถ้าไม่มีอะไรคลาดเคลื่อนนะครับ วันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้เนี่ย น่าจะ น่าจะทำการ Verify ได้สำหรับพ่อค้าหรือคนที่ต้องการ Verify Member
อืม
User ใน Overclock Zone
ครับ
อ่า เว็บบอร์ดของเราหรือฟอรัม
อืม
นะครับ
ผม
อืม
ผมเนี่ย
ครับ ผมนี่ลุกขึ้นเลย
คือตอนนี้คือล่าสุดไอ้กฎกฎกฎในการที่จะต้องทำ verify นะทำยังไงผมไม่รู้นะ
ครับ
ผมอยากให้ สมมุติว่าคุณถือบัตรประชาชนมาใช่ไหม เลขที่ในบัตรคุณเลขที่เลขที่บ้านนะนะสมมุติ หกสิบห้าทับหนึ่ง ที่อื่นไม่รู้ผมอยากให้คุณอ่ะยืนข้างเสาหรือว่ายืนข้างไอ้เลขที่บ้านที่คุณมีอ่ะ แล้วก็ให้ใครก็ได้ถ่ายรูปแล้วคุณก็ปริ้นมาหน่อย นะครับ
แต่อันนี้อันนี้ อันนี้จะต้องมา verify ด้วยตัวเอง
เข้าใจแต่บางทีมาด้วยตัวเองแต่ตอนไปหาเนี่ย
อ่า อืมใช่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 
ลำบากไง แต่ถ้าเกิดคุณยืนข้างบ้านเลขที่ของคุณละให้มันเห็นแบบตัว
อืม
อ๋อ
บ้านคุณหน่อยเนี่ย แล้วคุณก็ปริ้นมาเนี่ยใบหนึ่งพร้อมกับสำเนาพร้อมกับบัตรตัวจริงเนี่ย
อืม นี่คือบ้านเรานะ
เออนี่บ้านผมนะบ้านจริง นะฮะคือเพิ่มขั้นตอนนิดเดียวเองอ่ะคือหน้าบ้านคุณที่คุณอยู่อ่ะ
อืมอืม
ถ่ายรูปให้เห็นเลขที่บ้านแล้วหน้าคุณเนี่ย
อืม
ให้มันตรงกับบัตรให้มันตรงกับสำเนาทะเบียนบ้านให้มันตรงกันอะแค่นั้นเองแค่นี้เอง
แค่นั้นเอง ใช่
นะฮะซึ่งไม่ยากขึ้นเลย
ถ้า ถ้าจะเอางานยากอีก คุณก็วาดแผนที่มันเลยก็ได้เออ
เออ
ไปทางไหน <coughs> ยากไปปะ
อืม
เออ ก็เตรียมตัวกันสำหรับคนที่ต้องการจะ Verify Member นะครับ
ที่ไหนครับคร่าวๆ
ครับ
คร่าวๆนะครับ น่าจะเป็นที่หัวลำโพง
อืม
นะครับก็
ไม่ไกลจากหัวลำโพงฮะเดินได้
เดินได้นะครับ นั่งรถไฟฟ้าใต้ดินไป
อืม
นะครับ หรือใครที่ผ่านตรงแถววงเวียนยี่สิบสองกรกฎาคมนี่ก็
ครับ
แถวนั้นได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะประกาศอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าตรงนั้นจะมี
อืม
Overclock Zone Studio ใหม่ที่เรา ลงทุนไปกว่า
สิบแปดล้าน
สิบแปด ล้านนะครับ
สิบแปดล้านนี่เป็นล้านหนึ่งก็ล้านไม้
ครับ
ล้านหินล้านดิน
ครับ ข้างๆก็จะเป็นร้านยายเลื่อนที่ขายโอเลี้ยง
ครับ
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 ใครที่มีมอไซค์เก่าๆเสียๆก็ไปซ่อมได้แถวนั้น
ครับ
อืม
เออ นะครับ อย่าลืมติดติดตามติดตามข่าวกันนะครับส่วนคนที่อยู่ต่างจังหวัดก็ไม่ต้องเสียใจ
อืม ครับ
เดี๋ยวเราจะมี on tour
อืม
ในในคาดว่าน่าจะเป็นปีหน้า
ครับ
นะครับ ทุกจังหวัด พูดได้เลยว่าทุกจังหวัด
อืม
ทุกจังหวัดนี่ไม่ไป
ไปจากกรุงเทพที่เดียว
ไปบางจังหวัดนะครับ ก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ วันนี้เราก็ต้องพอแต่เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันครับหน้านะฮะนักศึกษาครับ
ครับ
ครับหน้า
อ้าว ครับ โอเค ลาไปก่อนขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพวกเรา เจอกันใหม่ครับหน้า
ครับ ครับ
สวัสดีครับ
ครับผมอย่าลืมครับคาบหน้าเช็คต้นคาบนะครับ
ครับ